วันนี้นะคะนักเรียนจะต้องทำแบบทบทวนเรื่องวงกลมนะคะ ก็คือเราจะมาดูกันว่านักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะด้วยการทำแบบทบทวนนี้นะคะ ซึ่งก็คือนักเรียนต้องส่งภายในวันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเขาก็คือให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลว่าจากข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันถูกหรือว่ามันผิดนะคะ เริ่มจากข้อมูลแรกค่ะ 2x เท่ากับ AOB ใช่ไหม เราก็ไปดูกันค่ะว่า 2x เท่ากับ AOB หรือเปล่า นักเรียนก็ต้องมาดูว่า AOB ค่ะ มันก็คือมุมตรงนี้ใช่ไหมที่เขาหมายถึง ดังนั้นถ้า x ค่ะ ก็คือเป็น ADB แล้วทีนี้ AOB เท่ากับ 2x จริงหรือเปล่า แน่นอนค่ะว่า AOB มันก็คือมุมที่จุดศูนย์กลางใช่ปะและ ADB มันคือมุมในส่วนโค้ง ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ตอบถูกค่ะ ตอบถูก ให้เหตุผลด้วยค่ะ เหตุผลเพราะอะไรคะ ในวงกลมเดียวกันค่ะ ในวงกลมเดียวกัน มุมที่จุดศูนย์กลาง จะมีขนาดเป็น2เท่านะคะ ของมุมในส่วนโค้ง ที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไปดูข้อ2ค่ะ เขาบอกว่ามุม x ค่ะ ข้อแบบฝึกหัดมันมีทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย 8 ข้อ เดี๋ยวครูทำให้สัก4ข้อแล้วกันเนาะ เอาเป็น 1 2 มั่วๆนะ มั่วๆนะ 6 แล้วก็7ละกันค่ะ 1 2 6 7 ไม่รู้จะทำข้อไหนนะ มันก็ต้องเว้นไว้แล้วให้นักเรียนไปทำข้อที่เหลือนะคะ แล้วทำเดี๋ยวครูช่วยทำครึ่งหนึ่งก่อน มาดูค่ะข้อที่2ค่ะ เขาบอกว่า x บวกกับ ODC เท่ากับ 90 จริงไหม นักเรียนก็ต้องไปดู x บวกกับ ODC เท่ากับ 90 จริงหรือเปล่า ลบก่อนเนาะ ลบมุมที่ไม่เกี่ยวก่อน ทีนี้เราก็ไปดู x ค่ะ x อยู่นี่ x อยู่นี่เนาะ x อยู่นี่ บวกกับ ODC ODC ไล่ค่ะ ODC บวกกันแล้วเท่ากับ 90 องศาจริงไหม ก็คือถ้า x บวกกับมุมนี้ x บวกกับมุมนี้ได้ 90 องศาจริงไหม ก็จริงอะค่ะนักเรียน เพราะว่ามันเป็นมุมอะไรเนี่ย มุมในครึ่งวงกลมใช่ไหมคะ มันก็เลยต้องมีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ 90 องศา ดังนั้นข้อ 2 ก็เลยตอบจริงค่ะ เหตุผลค่ะ เพราะมุมในครึ่งวงกลมมีขนาดเท่ากับ 90 องศาค่ะ มุมในครึ่งวงกลม มีขนาด 90 องศาหรือ 1 มุมฉากนั่นเอง เนี่ยค่ะ การเขียนเหตุผลก็เขียนง่ายๆแค่นี้เลย นะคะ เขียนแบบง่ายๆเลยนะคะ นักเรียนก็แค่ให้เหตุผลประกอบว่า มันเกิดได้ยังไงนะคะ เราไปดูข้อไหนอีก ครูต้องทำข้อ 6 ไปดูข้อ 6 ค่ะ ข้อ 6 เขาบอกว่า x บวก OBC แล้วก็ AOD เท่ากับ 180เราก็ไปดูข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 เขาบอกว่า x อยู่นี่ บวกกับ OBC ค่ะ OBC ก็คือตรงนี้ OBC แล้วก็บวกกับ AOD AOD ก็คือตรงนี้ ต้องเท่ากับ 180 ค่ะ นักเรียนดูนะ x บวกกับ ODC x อยู่นี่บวกกับ OBC ก็คือตรงนี้เป็น OBC ทดไว้ก่อนนะ อันนี้คือ OBC ต่อไป AOD ก็คือตรงนี้ AOD เขาถามว่ามันจริงไหม นักเรียนถ้าเราจะใช้สมบัติของมุมในครึ่งวงกลมอ่ะ นักเรียนจะเห็นว่า มุมนี้ เปลี่ยนสีนิดนึง มุมนี้ใช่ป่ะ เนี่ยโค้ง x ตรงนี้กับ โค้ง x ตรงนี้มันทำไมกัน เท่ากัน ดังนั้นถ้าตรงนี้เป็น x ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็น x ด้วย เสร็จแล้วเขาบอกว่าบวกกับ ODB เอ้ย AOD นักเรียนวันนี้มันเป็นมุมตรงข้ามกันใช่ป่ะ ไอ้ตรงข้ามของ ODB อ่ะ ตรงนี้ กับตรงนี้ตรงข้ามกัน ดังนั้น2มุมนี้ก็เลยมีขนาดทำไมกัน เท่ากัน แสดงว่าฝั่งตรงข้ามของมุมตรงนี้ก็มีขนาดเท่ากับ AOD ด้วย พูดผิด พูด ODB มาจากไหนวะ AOD ด้วย นึกออกปะ แสดงว่าทีนี้ถ้าเราพิจารณาสามเหลี่ยมรูปนี้ สามเหลี่ยมรูปนี้ นักเรียนก็จะได้ว่า x บวกกับ AOD บวกกับ OBC เป็น เท่ากับเท่าไหร่ 180 ดังนั้นมันก็เลยเป็นอะไรคะ เป็นจริงค่ะ ข้อ 6 ก็เลยเป็นจริง ข้อ 6 เป็นจริง ข้อ 6 ค่ะ นักเรียนก็จะบอกว่าเราใช้ความรู้อะไรบ้าง ก็ใช้มุมในส่วนโค้งที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันมีขนาดเท่ากัน แล้วก็ใช้ผลบวกของมุมภายในรูปสามเหลี่ยมเท่ากับ 180 นะคะ ดังนั้นเราก็เขียนเลยว่าเราใช้อะไรไปบ้างในข้อที่ 6 นะ ข้อ 6 ก็บอกว่าเราเพราะว่ามุมในส่วนโค้งค่ะ นักเรียนก็เขียนเลยมุมในส่วนโค้ง ที่ เขียนไว้ว่ามุมในส่วนโค้งของวงกลม ที่รองรับ ด้วยส่วน โค้ง เดียวกัน มีขนาดเท่ากัน และขนาดของมุมและ เราก็ใช้ไม่ได้ใช้ความรู้เดียวใช่ป่ะเราใช้อีกอันหนึ่งก็คือผลบวกของ ขนาด ของมุมภายใน รูปสามเหลี่ยม รวมกันได้180องศา แค่นี้เองนะคะง่ายๆเลยนะคะมาดูข้อที่7ที่ครูว่าจะทำให้อีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่7ก็คือเขาบอกว่า x เท่ากับ PAB เอ้ย PBA ค่ะ x เท่ากับ PBA เราใช้รูปเดียวตอบได้ทุกข้อเลยนะ x เท่ากับ PBA หา PBA ก่อน PBA ก็คือตรงนี้ ตรงนี้คือ PBA เสร็จแล้ว x อยู่นี่ เฮ้ยนักเรียนว่าเป็นจริงไหมคะ โอ้ข้อนี้ชัดเจนอยู่แล้วก็คือมุมภายนอกที่เกิดจากอะไรขอดแล้วก็เส้นสัมผัสใช่ไหมคะจะเท่ากับมุมภายในที่อยู่ด้านตรงข้ามนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนดูรูปนี้ดีๆป้าบเขาให้ ใช่ปะมันก็คือมุมภายในที่อยู่ด้านตรงข้ามนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อ7ก็เลยเป็นอะไรลูก เป็นจริงค่ะ นักเรียนก็ให้เหตุผลว่ามันก็คือ เพราะว่ามุมที่เกิด จากขอด และเส้นสัมผัส ที่จุดสัมผัส จะมีขนาด เท่ากับ ขนาดของ มุม ในส่วนโค้ง ของวงกลม ที่อยู่ตรงข้ามกับขอดนั้น เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้มันก็เหลืออีก 4 ข้อนะคะนักเรียนก็ส่งภายในวันนี้เลย อีกแค่ 4 ข้อเท่านั้นนะคะนักเรียนก็แค่พิจารณารูปนี้ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวสอบกันแล้วนะคะ ดังนั้นเปิดมาเนี่ยอาจจะแป๊บนึงแล้วเราก็สอบกันเลยนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยทบทวนเนื้อหาล่วงหน้ารอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ